สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
รับดีมีสวน
ก่อนอื่นต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่นะติดตามช่างยันอยู่ก็ มีภารกิจในการทำงานฮะตอนนี้ถ้าว่างผมก็จะพยายามนะ ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ รับชมนะแล้วก็จะพยายามอัปเดต ให้ลงได้เยอะๆมากที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ก็คิดถึงทุกท่านนะครับนะเพราะว่าก็เป็นห่วงนะเพื่อนๆได้รับชมทุกวันตอนนี้อาจจะขาดหายไปบ้างนะครับ มาวันนี้มาชมกันต่อนะครับ ม้าโยงขวาของช่างยันนะครับโอ้โห เปิดขึ้นมาก็ โดนเบี้ยสูง หน้า หน้าโคนเขาแล้วครับนะเอา ก็ แต้มแบบนี้นะก็ต้อง ดูแล้วนะ โดนเบี้ยสูงก็ต้องรับแล้วครับนะโอ้โห หมาก ขึ้นที่หลังแต่จะต้องมันตั้งรับอีก อ๋อเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนะ เราจะปลดภาระของเบี้ยสูงตรงนี้ได้ไหม นะ แต้มนี้ก็ ขึ้นเม็ดไป เขามามานะฮะ ก็พยายามขึ้นรูปทรงนะรูปร่างของ รูปแบบของหมากไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าตามแบบฉบับของหมากเนี่ย ถ้าเราขึ้นรูปทรงได้ดีนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรหาตำแหน่งหาแท่นหาทางนะหาจังหวะที่เดินนะครับพวกนี้สำคัญทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะ เวลาเล่นก็พยายามนะครับนึกไว้ในใจเสมอว่าเดินขึ้นได้ไหมลอยได้ไหมหาตำแหน่งจังหวะกินสองกินสองอะไรได้ไหม แบบนี้เขาระเบิดเบี้ยด้านริมมานะครับผมไม่กินออกนอกนะครับผมหุบเรือเข้ามา เขากินเข้ามาผมก็กินตัดเข้าไปนะครับ เขาใช้ม้ามาเกาะเบี้ยนะครับอืมก็ผมก็ เอา ตั้งรับนะใช้เม็ดแทงขึ้นไป เดี๋ยวเราอาจจะแทงเบี้ยขึ้นไปก็ได้นะครับหรือไม่ก็เอาเม็ดนะไปเลื้อยไว้ด้านซ้ายนะไปยืนนะ ยืนสูงไว้ก่อนนะครับ ก็ก็คิดไปหลายๆอย่างนะครับหาไอเดียเยอะๆนะฮะ วันนี้ก็ คุณเจอกับคุณการ์ตูนนะหรือโกตูนเนี่ยแหละครับนะเขาเดินเม็ดขึ้นมานะครับจะเอาเม็ดขึ้นไปรับไหมนะ คิดเยอะๆนะครับแล้วก็หาตำแหน่งดีๆนะครับแต่นี้ผมเห็นนะ ว่าเอาเบี้ยกินดีกว่านะครับกินแล้วเขาจะต้องใช้เบี้ยในกินออกนอกนะครับอ่านแหละครับ เขากินออกนอกเพราะว่าเขาเบี้ยนอกกินเข้าในไม่ได้นะครับเพราะว่าเบี้ยผมจะแทงม้าเขาได้นะครับม้าเขาจะกลับนะครับ ม้าเขาอาจจะต้องโดดกลับนะครับ ตรงนี้ก็ หน้าเบี้ยนะครับ ก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ แต่นี้ก็แทงสูงไปบ้างนะครับเอาละเราได้สูงเข้าบ้างแล้วนะครับนะ เอา โขนเลื้อยขึ้นขึ้นไปอืม โขนเลื้อยขึ้นเข้าไปได้ได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวก็ใช้เม็ดใช้อ่าเขาใช้โกนมารับนะใช้เม็ดขึ้นไปยืนเลยดีไหม เขามาต่อเม็ดเราก็เอาเม็ดไปยืนตรงกลางนะครับ อ่าเขาใช้โกนมารับอีกแล้ว แต้มนี้จะเอายังไงดีนะ เอาโคนขึ้นไปดีไหม หรือ เอาเอาขนขึ้นไปก่อนนะฮะดีกว่านะครับเพราะว่าเรือมันจะได้ถึงกัน นะครับ เขาใช้เรือมากดม้า ก็เราก็กดม้าเขาเหมือนกันนะ กดม้าเขาเหมือนกัน แต่นี้ก็ต่อเม็ดเข้ามา ต่อเม็ดเข้ามาเรากินเขาขึ้นมาผมก็เอาโคนขึ้นไปผูกไว้ก่อนนะครับ นะ ก็กินขึ้นมาเราก็กินเข้าไปนะครับเราก็ได้พื้นที่แล้วก็นะฮะโคนเราก็จี้ไล่ม้าไปในตัวด้วยนะครับอืม แบบนี้นะฮะดูว่าคุณการ์ตูนจะไปแต้มไหน นะจะออกแต้มไหนดี นะตอนนี้เราก็ยังยังต้องตั้งรับอยู่นะครับนะยังไม่ได้โต้ โต้กลับนะฮะยังโต้กลับไม่ได้นะครับ วันนี้นะฮะ ตามชื่อเรื่องนะครับ รับดีมีสวนนะครับนะ สวนกลับประมาณนั้นนะครับ คุณการ์ตูน ดูแล้วตำแหน่งตรงนี้นะฮะน่าจะมีโอกาสที่จะซ้อนเรือนะครับ เขาจะซ้อนเรือจะทำยังไงดีนะครับ เราจะบุกเขาได้ไหม ก็เอาเรือมาผูกตรงกลางนะ ตรงกลางไว้ก่อนนะครับเอามาผูกนะเผื่อเอาเรือออกได้นะครับ โอ้โหแต้มนี้นะครับเขา เอาเรือมาซ้อนนะครับ จังหวะตรงนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมฮะม้าเขาเขาไม่มากินลุกนะครับแล้วก็เรือเราขาดนะครับนะเรือเราขาดก็กินสองนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ เรือขาดทั้งสองตัวเลยนะครับ จังหวะเขากินแล้วเปิดลุกด้วยนะฮะ ตรงนี้ผมก็เลยต้องขยับเรือหนีนะครับ นะ เพราะต้อง อืมเขาเดินตำแหน่งนี้มาไล่ ไล่เรือนะฮะ ก็ต้องหนีนะครับอยู่ไม่ได้นะครับนะ ก็เอาออกมาด้านขวามือเลยนะครับ แต่ยังดีนะครับแต้มนี้ที่เขาเอาม้าขึ้นมาตรงหน้าเบี้ยคว่ำเขาไม่ได้นะครับเพราะว่า เราอาจจะได้กินสองเขา โอ้โหใจเรือมากดดันเราใหญ่เลยนะฮะ ผมดูแล้วนี่ นะ ตั้งรับพลวันแน่นะครับเอา ขนขึ้นไปก่อนนะครับนะไม่ให้โดนกดนะเพราะว่าทั้งโคนทั้งม้าใช้ไม่ได้เลยนะครับ แต้มตรงนี้ก็อาจจะมีถ้าเขาไม่เดินม้าหรือเดินเรือหนีนี่ผมอาจจะถอยโคนกลับมา กินทั้งม้าทั้งเรือก็ได้นะ นะต้องดูว่า คู่ต่อสู้เขาจะเดินแต้มไหนนะ เขาจะกลับไปมั่งไหม นะ หรือจะเอาเรือเข้ามายึดเราอีกทีนึงนะถ้า ถ้าเรือเข้ามานี่ มีสวยเลยมีสวยอะนะ ยังไงดีนะครับแต้มตรงนี้ โง่เขากลับนะฮะเขาใช้เรือกลับไปนะครับ นะ เขาใช้เรือกลับไป ตรงนี้ดูแล้วนะ ม้าเขาก็ยังไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ไปไล่กับม้าเขาก็กลับเปล่าๆแล้วก็ เบี้ยมันก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ แต้มตรงนี้ก็เอาเม็ดแทงโคนเข้าไปนะครับ นะแล้วก็ ตอนนี้ก็ขยับขยายนะด้านขวามือออกไปบ้างนะครับนะ เพราะด้านซ้ายนี่เราไปไม่ได้แล้วอีกอย่างนะครับคู่ต่อสู้เขาเทตัวไปด้านซ้ายซะเยอะมากเกินไปนะครับนะ ไปกระจุกอยู่ตรงนั้นนะครับ แต้มตรงนี้ผมก็ คิดว่าจะโจมตีด้านขวามือนะครับ ก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับให้เขากินเข้ามานะครับ แต้มนี้เขาก็หมาไม่ได้ใช้งานนะเขาก็กลับไปนะครับ หมาเขากลับไป นะ ตรงนี้ก็ไอเดียจะเอาเม็ดเข้ามาต่อนะครับนะ เดี๋ยวกลัวเรือเขามาจับอีกต่อได้ไหม ต่อเม็ดได้ไหมดูแล้วยังไม่ต่อนะครับระเบิดเบี้ยออกไปเลยนะครับ นะระเบิดเบี้ยด้านขวามือนะ เขากินเข้ามาอ๋อเขากินออกนอกนะครับนะแต่นี้ผมก็ ยัดขึ้นไปอีกนะครับ รอให้กินไปแล้วหนึ่งตัวนะครับแทงขึ้นไปอีก เขาจะกินไหมถ้าเขาไม่กินผม ผมได้หงายนะครับอืม อ่าเขากินก็จังหวะนี้ เอา เรือกินเบี้ยเข้าไปนะครับแล้วก็จับ เบี้ยคว่ำไว้ด้วยนะครับนะเบี้ยคว่ำเขาเดินขึ้นมาก็มีตำแหน่งของตาม้านะครับ เอาแล้วตอนนี้นะครับ รับดีมีสวนนะครับนะมีโต้กลับมามีโต้มีสวนนะครับ แต่นี้เขาเอาเรือมาผูกแล้วนะ เราเริ่มขยับขยายได้บ้างแล้วนะครับนะ แล้วพวกของเขานี่อยู่ด้านซ้ายนะครับก็จะมาทันไหมนะ แต่ตรงนี้ก็มีไอเดียนะครับจะพยายามเอาม้าออกกลางเข้าไปนะฮะ เขาก็พยายามเอาม้านะไปช่วย ตำแหน่งตรงนี้ก็ตีลุกเข้าไปนะครับนะผมเห็นว่าโคนมันขาดนะครับ เขาต้องผูกโคนนะครับยังไงก็โคนก็ขาดนะครับเพื่อนๆนะดูให้ดีนะครับ เขาขุนไปผูกอ่าเราก็ตียัดหยอดสอดไส้เข้าไปนะขุนหนีก็กินโคนเข้าไปเอาแล้วครับสวนกลับนะโอ้โห ตำแหน่งตรงนี้มีเม็ดแทง ลุกกินม้าได้อีกนะโอ้ แต่ว่าตอนนี้ยังกินไม่ได้นะ โอ้โหเขาวุ่นวายน่าดูแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะต้องถอยตัวนะ ไปผูกกันให้พลวัน แต่ตรงนี้ผมก็มีอยู่เอาม้ากับเอาเรือไปนะตรงไหนจะไปตรงไหนดีกว่าแค่นั้นเองนะ เรือเราไปยึดอยู่ที่ของเจ็ดแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามหน่อย นะ แต่นี้ก็ยังมีไอเดียว่า จะเอาม้าไปนะฮะเห็นจังหวะตาลุกคาดเขา นะ มันจะคาดได้ไหมนะ ก็ ไปเลยนะครับ นะ เอาม้าไปนะอย่างที่คิดนะฮะแล้วก็มีตำแหน่งลูกคาด เขาเอาเรือมากันนะฮะไม่ให้เราตีลูกคาดนะหนีหนีจังหวะลูกคาด ตรงนี้เราจะ ไปยังไงดี เอาม้าไปตีลูกเลยได้ไหม โอ้ม้าตีลูกก็ ก็สวยงามดีนะ ม้าตีลูก อืมม้าตีลูกสวยงามนะ เอาเรือออกมาก่อนเหรอ อืม อ๋อเอาเรือออกมาก่อนตำแหน่งตรงนี้จะจะเม็ดแทงลูกนะฮะ แทง ลูกกินม้า อืม จะเม็ดลูกกินม้า นะ เขาก็ หลบหลบอีกแล้วไม่อยากให้ไม่ให้เรากินม้าอืม ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแผนใหม่นะครับเอาตีลุกแล้วก็เอาเรือขึ้นไปซ้อนดีไหมหรือจะม้าตีลุกอีกทีหนึ่ง นั่นนะมีตำแหน่งเอาม้าไปตีลุกก็ได้นะ อย่างแต้มเมื่อกี้นะ ตีลุกเข้าไปเลยโอ้เขากินเลยนะครับกินเราก็กินด้วย มามันเป็นแต้มเหมือนแต้มบังคับนะครับ เอาแล้วนะครับนะตอนนี้เราก็ได้ ก็เรียกกันได้เข้าทำนะ เขาจะใช้โคนกลับมานะมาอีกเหรอนะ ขยับขยายนะครับ นะ จะเอาม้าขึ้นไปช่วยอีกตัวดีไหม อืม เอาเรือออกมาก่อนดีกว่านะครับนะมีตำแหน่งนะเอาเม็ด แทงลุกกินกินม้าอีกแล้ว อือหือ เขาหนีไม่พ้นนะครับเพื่อนๆนะแต้มตรงนี้แต้มอย่างนี้นะ มันกลับเข้าแต้มเดิมอยู่เรื่อยเลยนะครับ มันปลดภาระไม่ออกนะครับ ดูตรงนี้นะคู่ต่อสู้เขาจะไปยังไงนะ โอ้ก็ต่อเรือแต้มนี้นะ ต่อเรือแต้มนี้นะครับผมไม่กินนะ ไม่เอาไม่กินเรือนะผมจะกินม้า ตำแหน่งตรงนี้ผมเห็นว่าผมได้กินม้านะครับก็เอาเรือตีลุกเข้าไปนะครับนะ ดีไหม เอาเรือ ตีลุกเข้าไปเข้าไปแต้มไหนอ่ะ เขาขึ้นมาขึ้นมาก็ตีลุกอีกทีหนึ่งเขาติดเรือก็เอาเรือกินม้าเอา ตามนี้นะครับนะตีลุกเข้าไป นะเขาขึ้นมาติดเรือก็เอาเรือลุกอีกทีหนึ่งอ่าเข้าแผนเข้าแผนแล้วก็เอาเรือกินม้าเข้าไป อืม โอเค เอา ก็เป็นต่อค่อนข้างจะ เยอะแล้วนะครับนะรู้สึกจะเป็นเรือลำหนึ่งแล้วก็โคนอีกตัวแล้วนะครับ แต่นี้เขาใช้โคนนะ กลับมาหวังมากินเบี้ยเรา จะกินเรือเรานะ อ๋อแต่นี้เขาจะใช้โคนกินเม็ด กินเม็ดถ้าเราใช้เบี้ยกินเขากินเรืออ๋อไม่เป็นไรครับ นะ ก็ให้เขากินไปครับก็มาไปอีกตัวหนึ่ง นะมาไปอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็มาขึ้นไป อ้าวเขากินฮะกินก็ผมมีเรือกินได้ผมไม่เอาเม็ดไม่เอาเบี้ยกินโอ้โหกินเข้ามาแบบนี้ยอมแพ้เลยครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับแล้วก็กดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับนะแล้วก็เราก็จะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้นะช่างยัน ต้องขอตัว ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย